ฮึก็ขึ้นทางด่วนอีกรอบ
แล้วแฟนพี่เขาก็เลยกลับรถกลับรถช่องเล็กๆนั่นแหละกลับออกมาเสร็จมันก็เป็นทางขึ้นทางด่วนพอดีมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งดีเราออกช่องนั้นก่อนไม่งั้นก็กลับไปอีกรอบหนึ่ง
ทำไมพี่ก็ต้องไปประชาชื่นอีก
เออแต่โชคดีโชคดี
บางทีลูกค้าเอื้อมอ่ะ
ไม่ได้มานาน
เขาบอกว่ามามาแบบงงๆ
ใช่
คือถ้ารถติดหรือรถเยอะ Google จะให้ลูกค้าขึ้นทางด่วน แล้วก็ไปลงตรงนั้นนะคะ
ตรงพอดีทางด่วนเขาแจ้งมานี่เจ้าตัวเล็กอยู่นั่นเหรอ
ใช่ค่ะน้องอีฟ น้องอีฟค่ะ
เอาขนมเอาขนมมาฝากจ้า
อ๋อ
จ้าจ้าจ้าแม่สวัสดีค่ะ
ทางวันนี้พอดีจะขึ้นทางด่วนปกติแล้วเขาแจ้งว่า
มัน หนูต่อเล็บนะแม่พอหนูต่อเล็บแล้ว
ทางกลางวันมีปัญหา
มันเหมือน
อ
ก็เลยขึ้นไม่ได้
เอาไว้นานแล้วหนังมัน
ืม
ก็เลยวก
มันยับนะแม่พอหนูตัดหนังมันก็แตก
สวัสดีจ้า เอาขนมขนมมาฝากจ้ะ
ค่ะหนูก็เลยมาให้ช่างเขาทำให้ก่อนค่ะเที่ยงก็น่าค่ะน่าเที่ยงก็เสร็จแล้วแม่ค่ะจ้าแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่ง สอง อืม หนัง อันนี้อีกข้างหนึ่งทั้งแถบนะอันเนี้ย อันนี้คือหนังอัดอยู่ข้างในนะคะ ค่อนข้างจะเยอะ คุณชิลมากเลยอ่ะ แล้วเป็นคนอื่นเป็นลมไปแล้วนะเนี่ย หืม
ทำใจมาเลย
หืม อันนั้นก็ <laughs> หนูไม่ต้องดูเดี๋ยวหนูจะกลัว แต่ละคนการงัดหนังไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครหนังเยอะหนังน้อย หนังอยู่มุมลึก มุมตื้น แต่ของคุณหนังค่อนข้างลึกนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะ เก่งมาก เก่งมาก หมดเกลี้ยง ดู สะอาดเลย ปิดคลิปเพียมหน่อย ตั้งห้านาที